ครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับวันนี้คุณครูต้นสอนศิลป์กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนบ้านหนองโลงนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้แก่นักเรียนชั้นม สามนะครับเป็นคลิปที่หนึ่ง นะครับลาท้ายคลิปนะครับคุณครูมีกิจกรรมใบงานนะครับให้นักเรียนนะครับนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในคลิปนี้นะครับไปทำลงในใบงานนะครับแล้วก็ส่งคุณครูทุกคน นะขอให้ตั้งใจฟังนะครับถ้านักเรียนตั้งใจฟังคลิปนี้แล้วนะครับจบคลิปสามารถทำใบงานได้อย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้นะครับที่ที่หนึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะเรื่อง องค์ประกอบของดนตรีไทย นะครับ วันนี้เราจะมุ่งประเด็นไปที่องค์ประกอบของดนตรีไทยก่อนนะครับเป็นการสรุปบทเรียนแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ ความหมายขององค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับก็คือส่วนต่างๆของ ดนตรีที่นำมาประกอบกันเป็นบทเพลงนะครับทำให้บทเพลงมีความสมบูรณ์ไพเราะน่าฟัง เมื่อนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีแล้วนะครับก็จะสามารถฟังเพลงวิเคราะห์เพลงและเข้าใจบทเพลงได้ง่ายๆขึ้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อเรามีเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับได้ฟังเพลงหนึ่งเพลงการที่เรา จะมีมีความเข้าใจนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเพลงนั้นจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับซึ่งองค์ประกอบนี้มันมีด้วยกันหลายข้อนะครับขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเพลงนั้นก็จะไม่เกิดความสมบูรณ์นะครับทีนี้เรามาดูว่าองค์ประกอบของดนตรีเนี่ย มันมี องค์ประกอบอะไรบ้างนะครับหนึ่ง คือเสียง นะครับ เสียงหมายถึงเสียงของเครื่องดนตรีนั่นเองนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ย มันก็เกิดจากการสั่นสะเทือน นะครับเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่แตกต่างกันนะครับเช่นเครื่องดนตรีบางชนิดทำด้วยไม้ทำด้วย โลหะ นะครับทำด้วยสาย นะเกิดเสียงจากการดีดสีตีเป่าแตกต่างกันนะครับซึ่ง เสียงพวกนี้เราสามารถรับรู้ด้วยหูของเรานั่นเองนะครับ องค์ประกอบที่สองนะครับก็คือจังหวะนะครับจังหวะก็คือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำหนด ความช้าความเร็วของเสียง นะครับจะเชื่อมต่อกันนะครับ จังหวะก็คือสิ่งที่กำหนดความช้าความเร็วของเพลงนะครับรวมถึงของเสียงด้วยนะครับเมื่อเกิดความช้าความเร็วที่แน่นอนนะครับมีจังหวะเข้ามากำกับความช้าความเร็วแล้ว ก็เสียงเหล่านั้นก็จะเกิดการจัดระเบียบขึ้น นะครับเมื่อถูกจัดระเบียบแล้วก็จะเกิดความพร้อมเพรียงสม่ำเสมอกันนะครับเช่นนักดนตรีสิบคนเครื่องดนตรีสิบชิ้นนะครับ บรรเลงเพลงเดียวกันแต่ยังไม่มีจังหวะนะครับบางคนเล่นช้าบางคนเล่นเร็วบางคนเล่นจังหวะปานกลางนะครับพอมารวมวงกันแล้วต่างคนต่างเล่นนะครับไม่มีสิ่งที่ ยึดเป็นหลัก นะครับทำให้การเล่นก็ไม่พร้อมเพรียงกันนะครับสิ่งที่นำความพร้อมเพรียงมาสู่วงดนตรีได้นะครับก็คือจังหวะนะครับจังหวะ ถูกกำหนดความช้าความเร็วมาเมื่อนักดนตรีทุกคนเล่นจังหวะนะครับเหมือนกัน ก็จะทำให้เพลงนั้นเกิดความ ไพเราะเป็นระเบียบมากขึ้นนั่นเองนะครับจังหวะ แบ่งออกเป็นสามรูปแบบนะครับคือหนึ่งจังหวะพื้นฐาน จังหวะพื้นฐานก็คือ จังหวะที่มีอยู่ในใจของนักดนตรีหรือนักขับร้องเพลงทุกคนนะครับก็คือจังหวะในใจ นะครับ สอง จังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่งก็คือจังหวะที่ ถูกบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีอะไรครับ ก็เครื่องดนตรีฉิ่งนั่นเองนะครับตามชื่อของเขานะครับจังหวะฉิ่งจังหวะสุดท้าย คือจังหวะหน้าทับจังหวะหน้าทับก็คือจังหวะที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทกลองนะครับการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทกลองเราเรียกว่าจังหวะหน้าทับนะครับ องค์ประกอบที่สามนะครับ ก็คือองค์ประกอบทำนอง นะองค์ประกอบทำนองก็คือ เสียง นะเกี่ยวข้องกับเสียงอีกแล้วเห็นไหมครับทำนองก็คือเสียงที่ มีระดับสูงต่ำนะครับเสียงสูงเสียงต่ำเสียงปานกลางหรือ ความสั้นความยาวของเสียงนั่นเองนะครับ เสียงสูงเสียงต่ำเสียงสั้นเสียงยาวนะครับก็คือตัวโน้ตนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายคือตัวโน้ตนะครับที่นำมาเรียบเรียงต่อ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 กันกลายเป็น บทเพลง นะครับ โดยมีจังหวะ นะครับกำกับความช้าความเร็วของเพลงอยู่นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับจังหวะคือความช้าความเร็วส่วนทำนองคือระดับเสียงสูงต่ำสั้นยาวนะครับซึ่งเมื่อเรามีความรู้ทางเรื่องทำนองแล้วนะครับจดจำตัวโน้ตได้แล้วก็จะทำให้ นักเรียน สามารถจดจำเพลงและเข้าใจเพลงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าสุดท้ายนะครับองค์ประกอบที่สี่องค์ประกอบสุดท้ายก็คือคีตลักษณ์นะครับ คีตลักษณ์ก็คือ ลักษณะหรือรูปแบบโครงสร้างของเพลงนะครับ ซึ่งกำหนดโดยใครครับนักเรียนก็คือกำหนดโดยผู้ประพันธ์เพลงผู้ประพันธ์เพลงหมายความว่าผู้แต่งเพลงนั่นเองนะครับ คีตลักษณ์คือสิ่งที่กำหนดโครงสร้างของเพลงเช่น นักเรียนแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงนะครับนักเรียนกำหนดให้ เพลงนี้มีความยาวกี่จังหวะนะครับสมมุติความยาวสิบจังหวะ นะครับสิบจังหวะเพลงหรือ เนื้อร้องนะครับ ต้องการให้วนซ้ำหรือไม่นะครับร้องเพลงนี้ จบ จะมีการวนซ้ำหรือไม่หรือรอบเดียวจบเลยหรือซ้ำตรงไหนเป็นบางท่อนมีท่อนฮุกตรงไหนท่อนขึ้นท่อน intro ท่อนจบแบบใดนะครับอันนี้เราเรียกว่าคีตลักษณ์นะครับก็คือโครงสร้างหรือลักษณะที่ถูกกำหนดขึ้นโดยผู้ประพันธ์เพลงนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้หลังจากนี้นักเรียน ต้องนะครับทำใบกิจกรรมที่หนึ่งนะครับกิจกรรมที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนอธิบายสรุปความหมายขององค์ประกอบของดนตรีไทยทั้งสี่ข้อนะครับที่คุณครูได้ให้ความรู้ไปแล้วนะครับโดยศึกษานะครับจากคลิปที่หนึ่งก็คือคลิปนี้นะครับสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ทำลงในใบงานให้เรียบร้อยนะครับเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยและนำส่งคุณครูต้น นะครับคุณครูต้นจะ นำมาตรวจนะครับว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ ส่วน คลิปที่สองนะครับจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนั้น นะครับ ขอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับติดตามชมในคลิปที่สองต่อไปนะครับคุณครูต้นจะ อัปโหลดลง นะครับในทั้งใน YouTube นะครับในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับคอยติดตามชมให้ดีนะครับส่วนการให้ความรู้ในชั่วโมงที่หนึ่งนี้นะครับ ในคลิปที่หนึ่งก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจรับชมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ